มิตซูบิชิ มอเตอร์ ก่อตั้งศูนย์ฝึกอบรมของภูมิภาคอาเซียน หรือ เอ อาร์ ที ซี แห่งใหม่ในประเทศไทย ตอกย้ำความเป็นศูนย์กลางสำคัญ ด้านการปฏิบัติงานในระดับโลกของ มิตซูบิชิ มอเตอร์ โดยมีเป้าหมาย เพื่อมุ่งยกระดับการสร้างความพึงพอใจ สูงสุดให้แก่ลูกค้าในด้านการให้บริการ และยกระดับการฝึกอบรมด้านบริการ ให้แก่บุคลากรของเครือข่ายผู้จัดจำหน่ายของ มิตซูบิชิ มอเตอร์ ทั่วภูมิภาคอาเซียน มิสเตอร์เรียวจิ อินาบะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ มิตซูบิชิ มอเตอร์ ประเทศไทยกล่าวว่า ประเทศไทยถือเป็นฐานการผลิตและการปฏิบัติงานที่มีความสำคัญในเชิงกลยุทธ์ของ มิตซูบิชิ มอเตอร์ ที่ได้ทำการผลิตรถยนต์รุ่น flagship หลายรุ่น เพื่อส่งออกไปยังทั่วโลก พร้อมกันนี้เรายังมุ่งมั่นทุ่มเท ที่จะยกระดับความพึงพอใจของลูกค้า ผ่านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ และการบริการให้ดียิ่งขึ้นในทุกด้าน เราจึงได้ก่อตั้งศูนย์ฝึกอบรมของภูมิภาคอาเซียนของ มิตซูบิชิ มอเตอร์ ขึ้นในประเทศไทย เพื่อพัฒนาทักษะของผู้ให้การฝึกอบรม โดยมุ่งเน้นไปที่ผู้จัดจำหน่ายในประเทศอาเซียน ด้วยการพัฒนาหลักสูตรอบรม ที่เหมาะสมกับตลาดในอาเซียนโดยเฉพาะ มิตซูบิชิ มอเตอร์ มีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นผู้นำในการส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย ในฐานะศูนย์กลางการผลิตเพื่อส่งออกตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยนอกเหนือจากการก่อตั้งศูนย์ฝึกอบรมของภูมิภาคอาเซียนแห่งใหม่นี้ บริษัทได้เดินหน้าสร้างความแข็งแกร่งด้านการลงทุน และการเติบโตในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง ประกอบด้วยการเปิดสายการผลิตที่ล้ำสมัยสำหรับ All New Titan และเครื่องยนต์ Hyper Power รุ่นใหม่ รวมถึงการก่อตั้งโรงงานพ่นสีคุณภาพสูง ที่ใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีอันทันสมัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยงบลงทุน สามพัน ล้านบาท พร้อมด้วยการเปิดสนามทดสอบรถยนต์แห่งแรกนอกประเทศญี่ปุ่น ทำให้ มิตซูบิชิ มอเตอร์ ประเทศไทย กลายเป็นศูนย์การผลิตที่ใหญ่ที่สุดของ มิตซูบิชิ มอเตอร์ คอร์ปอเรชั่น